สมนาทีสะสมเวลาค่ะ อยากได้อยู่ อยากได้อยู่ อยากได้จะมีคนดูมาก สำหรับคนที่ เอ่อเข้าใหม่ทุกคนอนงปีกว่าแล้วนะคะ เกือบสองปีแล้วก็ยังไม่ มันก็บั่นทอนจิตใจนะคะ เพราะว่าไม่มียอดลงไปเถอะค่ะ เอ่อมีคนดูห้าหกคนก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลื่อนผ่านได้ แต่เราอยากให้คุณได้กำลังใจจากคลิปวิดีโอในการทำในครั้งนี้ ขอให้ทุกคน ลงไปเถอะค่ะ เอ่อมีคนดูห้าหกคนก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลื่อนผ่านได้ แต่เราอยากให้คุณได้กำลังใจจากคลิปวิดีโอในการทำในครั้งนี้ ขอให้ทุกคน ทักทายสวัสดีนะจ๊ะ บรรยากาศโดยรอบค่ะ สะสมนาทีสะสมเวลาค่ะ อยากได้อยู่ อยากได้อยู่ อยากได้ แต่บางทีอ่ะคนเรามีภารกิจ ติดนู่นติดนี่ติดนั่นติดเยอะแยะค่ะ เราก็ไม่ค่อยได้ลง เพราะบางทีมันก็ต้องลงทั้งเรียวสะสมนาทีสะสมเวลาค่ะ อยากได้อยู่ อยากได้อยู่ อยากได้ นะเห็นไหม แหมทักทายแต่เช้า ผ่านอะไรเลย ก็ยังดีที่ได้โบนัสมา แต่โดแต่โบนัสของอนงก็ แต่ละเดือนก็ไม่เคยถึงหนึ่งนาทีหรอกค่ะไปเลย เราก็ต้องลงวิดีโอเยอะๆ ถ้าจะให้ดีนะคะ วันหนึ่ง วันหนึ่ง วิดีโอสองก็ดีนะคะ สู้ๆนะ ยังลงมาเป็นเวลาเกือบสองปีแล้ว เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ทักทายสวัสดีนะจ๊ะ บรรยากาศโดยรอบค่ะ แบบคือเหมือนกับว่าเขาดูกันเลยว่า เออไม่เป็นไร ไม่ดูก็ได้ไม่เป็นไร เพราะไอ้ที่เราลงก็ไม่ค่อยมียอดดูอยู่แล้ว แต่เราก็ลงเพราะเราทำหน้าที่ เอ่อ มีคนถามว่าทำไมลงอะไรไร้สาระไปเรื่อยไปเปื่อย ก็มีถามนะคะ นั่นเห็นไหม แหมทักทายแต่เช้า สะสมนาทีสะสมเวลาค่ะ อยากได้อยู่ อยากได้อยู่ อยากได้ นี่นี่นี่มาดูเจ้าตัวเนี้ย บินไปไหนแล้วอ่ะ ได้อยู่นะ สดใสได้อยู่ ช่วงนี้ของเรา เราก็ลงเพราะเราทำหน้าที่ของเราอยู่แล้ว มีคนดูไม่มีคนดูก็เรื่องของเขา พยายามกันต่อไปนะทุกคน เอาภาพมุมสูงดีกว่าเนาะ เอาภาพมุมสูงดิ เรายังชอบบรรยากาศอยู่ดี บายบาย คนเข้ามาดู มันก็ทำให้เราบั่นทอนจิตใจได้เหมือนกัน ฉะนั้นนะคะ ถ้าเราตัดเรื่องยอดวิวออกได้ แต่จะลง เอ่อวิดีโอเยอะค่ะ เยอะหน่อย เพราะว่า เราต้องการ stream ต้องการหมด หมดทุกอย่างเลย สมนาทีของเราเอง อนงไม่ไลฟ์สด เพราะว่าอนงเคยไลฟ์สดติดเหลืองสองครั้ง อนงเลิกเลยค่ะ อันนี้เรื่องจริง ช่วงนี้ลงคลิปยาวบ่อยค่ะ ปักหมุดที่ เอ่อ สะ ช่วงนี้ลงคลิปยาวบ่อยค่ะ ปักหมุดที่ เอ่อ สะจะมีคนดูมาก สำหรับคนที่ เอ่อ เข้าใหม่ทุกคน อนงปีกว่าแล้วนะคะ เกือบสองปีแล้วก็ยังไม่ไป นี่นี่นี่มาดูเจ้าตัวเนี้ย บินไปไหนแล้วอ่ะ ได้หมดแล้วค่ะ ไม่มีอะไรไม่อยากได้ ที่มาอยู่ณจุดนี้ก็เพราะอยากได้ในสิ่งที่เราอยากได้นี่แหละค่ะ มันเหมือนกัน จะลง เอ่อวิดีโอเยอะค่ะ เยอะหน่อย เพราะว่า เราต้องการ stream ต้องการหมด หมดทุกอย่างเลย เอ่อ มีคนถามว่าทำไมลงอะไรไร้สาระไปเรื่อยไปเปื่อย ก็มีถามนะคะ ได้อยู่นะ สดใสได้อยู่ ช่วงนี้ ทักทายสวัสดีนะจ๊ะ บรรยากาศโดยรอบค่ะ แต่ละเดือนน่ะ ไม่ ไม่ ไม่เคยถึงหนึ่งเหรียญค่ะ ไม่เคยถึง น้อยมากที่จะถึง อนงก็ยังลงค่ะ ลงต่อไปลงเรื่อยๆ ลงสะ ช่วงนี้ลงคลิปยาวบ่อยค่ะ ปักหมุดที่ เอ่อ สระเรียกสระสีเหลืองใช่ไหม น้ำเต็มสระเลยค่ะ ปีนี้ไม่ได้จับปลาเลย เขาเรียกสระสีเหลืองใช่ไหม น้ำเต็มสระเลยค่ะ ปีนี้ไม่ได้จับปลาเลย ขอบคุณกำลังใจนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้ คลิปนี้ก็แค่นี้แล้วกันนะ บ๊ายบาย ไม่ดู แต่ละเดือนอ่ะ ไม่ไม่ไม่เคยถึงหนึ่งเหรียญค่ะ ไม่เคยถึง น้อยมากที่จะถึง อนงก็ยังลงค่ะ ลงต่อไปลงเรื่อยๆ ลงสะ นี่นี่นี่มาดูเจ้าตัวเนี้ย บินไปไหนแล้วอ่ะ ไปเลย เราก็ต้องลงวิดีโอเยอะๆ ถ้าจะให้ดีนะคะ วันหนึ่ง วันหนึ่ง วิดีโอสองก็ดีนะคะ นี้ไปเรื่อยๆ แล้วแต่นาทีจะขึ้น แล้วแต่ว่าคลิปไหน ช่วงนี้ลงคลิปยาวบ่อยค่ะ ปักหมุดที่ เอ่อ ไม่เป็นไรเลื่อนผ่านได้ แต่เราอยากให้คุณได้กำลังใจจากคลิปวิดีโอในการทำในครั้งนี้ ขอให้ทุกคนสมเข้าไว้ค่ะ เหมือนเราสะสมเงินในธนาคารเข้าไว้อะค่ะ ไม่ต้องคิดเยอะค่ะ ไม่ต้องคิดเยอะ เหมือนเราสะสมเงินในธนาคารไว้ ได้อยู่นะ สดใสได้อยู่ ช่วงนี้มีเท่าไหร่ก็แค่นั้น มันทำให้เอ่อเรามีเงินเก็บสะสมนาทีของเราเอง อนงไม่ไลฟ์สด เพราะว่าอนงเคยไลฟ์สดติดเหลืองสองครั้ง อนงเลิกเลยค่ะ อันนี้เรื่องจริง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวัสดีจ้า สวัสดี หืม มาโดยดอกไม้สีสดใส เอาภาพมุมสูงดีกว่าเนาะ เอาภาพมุมสูงดิ เรายังชอบบรรยากาศอยู่ดี บ๊ายบาย ช่วงนี้ลงคลิปยาวบ่อยค่ะ ปักหมุดที่ เอ่อใส่ เอ่อ มีคนถามว่าทำไมลงอะไรไร้สาระไปเรื่อยไปเปื่อย ก็มีถามนะคะ แบบคือเหมือนกับว่าเขาดูกันเลยว่า เออไม่เป็นไร ไม่ดูก็ได้ไม่เป็นไร เพราะไอ้ที่เราลงก็ไม่ค่อยมียอดดูอยู่แล้ว แต่เราก็ลงเพราะเราทำหน้าที่ไปเลย เราก็ต้องลงวิดีโอเยอะๆ ถ้าจะให้ดีนะคะ วันหนึ่ง วันหนึ่ง วิดีโอสองก็ดีนะคะ สะสมนาทีสะสมเวลาค่ะ อยากได้อยู่ อยากได้อยู่ อยากได้สู้ๆนะ แบบคือเหมือนกับว่าเขาดูกันเลยว่า เออไม่เป็นไร ไม่ดูก็ได้ไม่เป็นไร เพราะไอ้ที่เราลงก็ไม่ค่อยมียอดดูอยู่แล้ว แต่เราก็ลงเพราะเราทำหน้าที่เขาลงทั้งนู่นนี่นั่นภาพนิ่งหรือสตอรี่ อะไรพวกนี้ก็มีคนบอกว่าทำอย่างเดียวได้หลายๆอย่างมันก็ได้ได้ แต่เชื่อไหมคะในบางครั้งอ่ะ ขอบคุณกำลังใจนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้ คลิปนี้ก็แค่นี้แล้วกันนะ บ๊ายบาย ไม่ดูของเรา เราก็ลงเพราะเราทำหน้าที่ของเราอยู่แล้ว มีคนดูไม่มีคนดูก็เรื่องของเขา พยายามกันต่อไปนะทุกคน เยอะๆนะคะ เมื่อไหร่ที่คลิปเราปังอย่างที่เขาว่า คลิปเราดีคลิปเราได้ เราก็จะผ่านในจุดนั้นไปเองค่ะ แต่บางทีอ่ะคนเรามีภารกิจ ติดนู่นติดนี่ติดนั่นติดเยอะแยะค่ะ เราก็ไม่ค่อยได้ลง เพราะบางทีมันก็ต้องลงทั้งเรียวหมดแล้วค่ะ ไม่มีอะไรไม่อยากได้ ที่มาอยู่ณจุดนี้ก็เพราะอยากได้ในสิ่งที่เราอยากได้นี่แหละค่ะ มันเหมือนกัน ก็ปกติอนงก็แค่นั้นอยู่แล้ว ก็ไม่ค่อยมีใครเข้ามาดูเท่าไหร่ แต่อนงก็ต้องลงนะคะ เพราะหน้าที่ของเราก็ต้องลง เพราะเรายังไม่ผ่านอะไร ไม่เป็นไรเลื่อนผ่านได้ แต่เราอยากให้คุณได้กำลังใจจากคลิปวิดีโอในการทำในครั้งนี้ ขอให้ทุกคนของเรา เราก็ลงเพราะเราทำหน้าที่ของเราอยู่แล้ว มีคนดูไม่มีคนดูก็เรื่องของเขา